สวัสดีครับ ผมณรงค์ศักดิ์ นันทกสิกร วิทยากรและที่ปรึกษาเครือข่ายสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับ เป็นตอนที่6นะครับ ก็คือ การเขียน สภาพปัจจุบัน นะครับ หรือการวิเคราะห์กระบวนการ ปรับปรุงด้วยแนวคิด Kaizen IoT นะครับ มาดูสิครับว่าเรามีขั้นตอนในการที่จะเขียนสภาพปัจจุบัน หรือ current state นะครับ ในการทำ Kaizen IoT อย่างไร นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตทวนก่อนนะครับว่าเมื่อคลิปก่อนหน้านะครับ เรามีขั้นตอนในการทำ Kaizen IoT ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือการกำหนดหัวข้อปัญหาจากคนหน้างานนะครับ ก็คือความทุกข์ยากลำบากจากการทำงานของพนักงาน อันนี้สำคัญมากนะครับ เราจะต้อง ลดความทุกข์ของเขาด้วยแนวคิด Kaizen IoT นะครับสองก็คือเราจะเขียนสภาพปัจจุบัน เรา ต้องเขียนสภาพปัจจุบันให้มันกระจ่างนะครับ กระจ่างชัดใน 4 มิติด้วยกัน ก็คือเรื่องของเชิงกายภาพ มิติของ material flow มิติของ information flow มิติของ people flow ก็คือใช้คนได้เหมาะสมหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการเขียนภาพของอนาคตที่เราทุกคนต้องการไป โดยอาศัยแนวคิดของตัว digitalization หรือ IoT เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับ4ก็คือ การแก้ปัญหานั่นเองนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการเขียนสภาพปัจจุบันด้วยกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการเขียน การปรับปรุงงานด้วยการ Kaizen IoT นะครับ ก็เป็นขออนุญาตยกตัวอย่างที่เป็นกลางๆแล้วกันนะครับ เป็นการวิเคราะห์กระบวนการทำงานของ ภาค service นะครับ เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เรามีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือการเขียน Layout แบบละเอียด Layout หรือการ เขียนผังการทำงานนะครับ มิติที่เป็นเชิงกายภาพ เช่น ห้องของคุณหมอ นะครับ โต๊ะของคุณพยาบาล ที่นั่งของผู้ป่วยที่จะรอเข้ารับการรักษา คือที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นกรณีศึกษาที่เราเข้าถึงง่าย แล้วก็ทุกท่านเคยมีประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวอย่างของภาคโรงงานหรือภาคสวิตต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงมา ให้ เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากที่เราเขียน layout เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูการไหลของชิ้นงาน นะครับ ชิ้นงานก็คือว่าถ้าเป็นโรงงานก็คือ เราก็จะดูว่าชิ้นงานไหลจากไหนไปไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวอย่างอันนี้นะครับ เราก็ดูว่า ผู้ป่วย มีการไหลยังไงนั่นเองนะครับ เราก็จะมองผู้ป่วยเป็นชิ้นงานนั่นเองนะครับ หรือว่าเรามองการ movement ของคนก็ได้นะครับ จาก สถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น flow การทำงานของคนทำงานนั่นเองนะครับสามก็คือมาดูการไหลของข้อมูลหรือเอกสารนะครับ ว่าข้อมูลมีการไหลยังไงนะครับ 4ก็คือจำนวนบุคลากรที่ใช้หรือเวลาที่ใช้ในการทำงานนี้เท่าไหร่ นะครับ5ก็คืองานที่แต่ละคนทำ เช่นคุณพยาบาลต้องกรอกนะครับกรอกจากกระดาษคีย์ลงมาเข้าคอมพิวเตอร์นะครับหรือคุณหมอจะต้องทำการกรอก นะครับข้อมูลของผู้ป่วยนะครับอันนี้ก็ล้วนเป็น งานที่แต่ละกระบวนการมีการทำนะครับเพราะฉะนั้นจากภาพตรงนี้นะครับเราจะเห็น กระบวนการทั้งหมดเป็นภาพใหญ่ๆนะครับว่า ความทุกข์ยากลำบากของคุณพยาบาลมีอะไรบ้างซึ่งเราได้ความทุกข์ยากลำบากนะครับของคุณพยาบาลมาจากกระบวนการในการกำหนดหัวข้อปัญหานั่นเองนะครับโอเคนะครับหากท่านมีคำถามนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆนะครับสามารถสอบถามทางสมาคมหรือว่าทิ้งคำถามไว้นะครับผมก็จะมาทยอยตอบให้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ